การเสด็จพระราชดำเนินไปทรงเยี่ยมราษฎรก่อให้เกิดโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริหลากหลายโครงการ ทั้งด้านการแพทย์ การสาธารณสุข ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม การศึกษา การศาสนา ศิลปวัฒนธรรม ล้วนเพื่อยกระดับคุณภาพชีวิตความเป็นอยู่ของราษฎร สภาพสังคม และความเจริญทางวัฒนธรรมของไทย มีพระราชประสงค์จะทรงอนุรักษ์ป่า ดังพระราชปณิธานที่ว่า พระเจ้าอยู่หัวเป็นน้ำ ฉันจะเป็นป่า ป่าที่ถวายความจงรักภักดีต่อน้ำ พระเจ้าอยู่หัวสร้างอ่างเก็บน้ำ ฉันจะสร้างป่า โครงการอนุรักษ์ป่า สัตว์ป่า สัตว์ทะเลจึงเกิดขึ้น และแผ่ขยายทั่วประเทศ เช่น โครงการบ้านเล็กในป่าใหญ่ ให้ชาวบ้านช่วยพิทักษ์รักษาผืนป่าและต้นน้ำ โครงการป่ารักน้ำ นำความชุ่มชื้นคืนให้ผืนแผ่นดินไทย ทรงสร้างจิตวิญญาณให้ป่าด้วยการปล่อยสัตว์ป่าสู่ธรรมชาติ ทรงอนุรักษ์พันธุ์เต่าทะเล และฟื้นฟูป่าชายเลน เพื่อเป็นแหล่งอนุบาลสัตว์ทะเลให้เติบโตขึ้นเป็นอาหารชาวโลก